การเล่าเรียนในบ้านเมืองเหล่านี้ จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันจะอุตส่าห์จัดขึ้น ให้เจริญจงได้พระราชดำรัสในรัชกาลที่ 5 นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรูปนักเรียนนะคะ ท่านสนับสนุนเรื่องการเล่าเรียนนะคะ จะมีรูปหนังสือรูปโรงเรียนแล้วก็นักเรียนนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดนะคะ รายละเอียดของแบงค์ร้อยนะคะ ดูลวดลายนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขียนว่าอะไรทุกท่านอ่านออกไหมคะ100ค่ะ100 บาท100 บาทเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าทุกบางท่านไม่สังเกตจะไม่รู้นะคะว่าตัวหนังสือตรงนี้เขียนอะไรนะคะ ทุกท่านเคยสังเกตไหมเอ่ย ลองไปสังเกตดูนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า100 บาท100 บาท100 บาทนะคะ ท่านใดที่มีสะสมแล้วก็ดีใจด้วยนะ มาชมด้วยกันนะคะ ดูลวดลายนะคะ ความปราณีตนะคะ ดูลวดลาย จะสวยงามมากๆนะคะ บางท่านอาจจะมองเผินๆนะคะ อาจจะมองเผินๆว่าเป็นรูปอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ พอมาซูมดูใกล้ๆนะคะ จะรู้ว่าความสวยงามเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เป็นสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ รัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงเลิกทาสแล้วก็พัฒนาเรื่องการเรียนนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ บางท่านอาจจะดูในคลิปนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ลองท่านหยิบตังที่อยู่ในกระเป๋ามาดูเลยนะคะ ท่านใดที่มีนะคะ ส่วนมากจะมีนะคะ แบงค์ร้อยรุ่นนี้จะมีใช้อยู่นะคะ ยังมีใช้อยู่นะ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะแอดให้ดูอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูรายละเอียดลวดลายนะคะที่อยู่ในธนบัตรนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ เส้นลวดลายหรือว่ารูปภาพต่างๆมีความหมายยังไงนะคะ ก็คืออยากให้ดูตรงนั้นนะคะ ก็จะมีความหมายนะคะในธนบัตร ไม่ใช่แค่ว่าความสวยงามอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีความหมายในแต่ละธนบัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์10 20 50หรือว่า100นะคะไปสังเกตดูดีๆนะคะ จะสวยแล้วก็มีที่มาที่ไปแล้วก็มีเรื่องเล่านะคะ ว่าแต่ละธนบัตรหรือว่าแต่ละแบงค์นะคะจะมีความหมายอะไรนะคะ มาดูด้านหน้านะคะ นี่ค่ะด้านหน้า รัฐบาลไทยนะคะ ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย100 บาทนะคะ นี่ค่ะ ดูลวดลายนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ มีมนต์ขลังนะคะ บางทีดูไปน้ำตาก็จะไหลไปด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะ โอเคค่ะ แบบที่3นะคะ แบบที่3นี่คือแบบที่3นะคะ มาดูด้านหลังนะคะ